ขวานเล่มเดียวสร้างประธานาธิบดีได้จริงหรือ วันนี้แอดจะมาเล่าเบื้องหลังฉายา นักผ่าซุงของอับราฮัม ลินคอล์นครับ สวัสดีชาว Thai Myth แอดมาแล้วครับ ในยุคสร้างชาติของอเมริกา ขวานไม่ใช่แค่เครื่องมือตัดไม้ แต่มันคือสัญลักษณ์การเปลี่ยนป่าให้เป็นบ้าน คือเครื่องมือสร้างชาติเลยก็ว่าได้ แต่สำหรับชายคนหนึ่ง ขวานในมือเขามันดันสร้างตำนาน พาเขาขึ้นสู่จุดสูงสุดของประเทศ เรื่องราวมันเป็นยังไง มาฟังกันครับ ขวานยุคนั้นคือพาร์ทเนอร์เอาตัวรอด เปรียบเหมือนเพื่อนตายในสนามรบ ซึ่งถ้าพูดถึงพาร์ทเนอร์ที่แกร่งจริงในยุคนี้ มาตรฐานต้องยกให้เหล็กแมงกานีส หกสิบห้า ชาว Thai Myth ลองดูในตะกร้าเป็นไอเดียได้เลย ของมันต้องมีติดบ้านครับ แต่พาร์ทเนอร์ของลินคอล์นในวันนั้นกำลังจะเจอบททดสอบที่หินที่สุด ย้อนไปวัยหนุ่ม ลินคอล์นไม่ได้เกิดบนกองเงินกองทอง เขารู้จักความเจ็บของเสี้ยนตำมือ รู้จักเสียงเหล็กกินเนื้อไม้ดีกว่านักการเมืองคนไหนๆ เขาโตมากับการรับจ้างผ่าซุงทำรั้วจนได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในย่านนั้น ตัดภาพมาปี หนึ่งแปดหกศูนย์ เขาลงสมัครประธานาธิบดี แต่ต้องเจอคู่แข่งตัวเต็งอย่างวิลเลียมซูเอิร์ตตัวแทนชนชั้นสูง ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กที่ทั้งรวยและโปรไฟล์หรู เปรียบเป็นมวย ลินคอล์นก็คือมวยรองบอลไอ้หนุ่มบ้านป่าที่ต้องชกกับแชมป์เฮฟวีเวทในวันประชุมใหญ่ใครๆก็คิดว่าซูเอิร์ตนอนมาแน่ๆ แต่จู่ๆทีมงานลินคอล์นก็เดินฝ่าฝูงชนเข้ามา ในมือไร้เอกสารนโยบาย แต่กลับแบกท่อนซุงเก่าๆสองท่อนเข้ามากลางที่ประชุม แล้วตะโกนลั่นว่านี่คือไม้ที่อับราฮัม ลินคอล์นนักผ่าซุงตัวจริงผ่ามากับมือ วินาทีนั้นเล่นเอาทุกคนในหออึ้งไปเลย แล้วเกมก็พลิก เพราะฉายานักผ่าซุง มันดันไปคลิกกับฉายาเดิมของเขา คือเอผู้ซื่อสัตย์ผู้คนเริ่มพูดปากต่อปากว่าไม้ที่เขาผ่ามันตรงเหมือนนิสัยที่ซื่อตรงของเขา นี่คือการปะทะกันระหว่างชนชั้นสูงกับคนทำงานหนัก และสุดท้ายอเมริกาก็เลือกนักผ่าซุงครับ เห็นไหมครับ ลินคอล์นต้องการเครื่องมือที่ซื่อสัตย์ต่องาน แอดเชื่อว่าชาว Thai Myth ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะงานสวน งานแคมป์เราต้องการพาร์ทเนอร์ที่ไว้ใจได้ ไม่หักกลางคันให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำขวาน Niemann พาร์ทเนอร์สำหรับยุคนี้อย่างแท้จริง หลอมจากเหล็กแมงกานีส หกสิบห้า เรื่องความแกร่งความคมหายห่วง ด้านหน้าเป็นขวาน ด้านหลังเป็นค้อน จบในเล่มเดียวไม่ต้องพกให้รุงรัง มันคือเครื่องมือที่ซื่อสัตย์ต่องาน เหมือนขวานของลินคอล์นงานที่ต้องการความเคารพ ต้องใช้เครื่องมือที่น่าเคารพแบบนี้จิ้มตะกร้าได้เลยครับ ของดีที่ควรมีติดบ้านจริง ๆ